เอาออกสิ เป็นยางมันออกนะ
ให้เนยเนยเอ้ยแกให้น้องไม่นะลูกตัวทางหลังเจ้านี่ สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซีทุกๆท่านเนาะที่มาเบิ่งมาชม
จ้าใส่กุ้งมาเลยเอ้ยเจ้าใส่มากุ้ง
มาเด้อพี่น้องกินหมูกระทะน้ำกันเด้ออยู่เทียงนา
มันเขา
เยี่ยมมาเขา
น้อย
สวัสดีพี่น้อง
เนยเอา เนย
สวัสดีพี่น้องเอาแม่สวยนะ
เนย เอาถั่วนี่เอา
ใส่เอา
เอามาจ้า
อืม
กินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลูก
แต่ว่าใกล้ใกล้กระทะบ่ได้เด้อ
จ้า
แตกก็แตก
เออเนยเสียบให้น้องเนย
ก่อนอื่นก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆ
อ
เด้อจ้าให้แม่อยู่ดีมีแห้งละด้วย
เด้ออยู่ดีแห้งให้ร่ำให้รวย
เออเออบ่เข้ามา
เฮ้ยไอ้น้องเขาไปใกล้
ขอบคุณหลายๆเลยจ้า
ว่าว่าว่าแห้งเห็ดใจ
จ้า
โอ้ย
โอ้เกิดแห้งกับเห็ดใจ
บอกให้นอนเผื่อเขาสิกินหมอก็บ่นอนตีบาดนี้ปะลุงเอ้ย
เลยบริเลยบรินอน
เบิ่งแน่หนา
มาห้ามก็ขอบคุณครับก่อนเร็วมาห้ามก็ได้กิน
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
จ้าขอบคุณแม่หลายเด้อเลี้ยงหมูกระทะ
กินอะไรกินหมูกระทะอยู่ดีแม่ให้ร่ำให้รวยเด้อ
ทุกคน
นี่ก็นี่ผิดแพ้เลย
สาธ
เห็นนะ
ุ
กินอาคารอะไร
คิดไหม
ดีใจแห้งได้กินหมูกระทะแล้วเด้มาห้ามก็ขอบคุณเก่งหลายลูก เก่งหลายมาห้ามก็ได้กินกุ้งมาห้ามหน่อยก็ได้
คืนไม่อยากเลย
อันนี้ตัวนี้บอก
นี่เปิดไม่หน่อยอีก
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน
ก็ไปใส่ตัวนี้ห้ามเลย
ห้องปลาลูกมากินน้ำนะแม่
เอาลูกมากินน้ำกันนะจ้า
สลองดำหน้าแล้ว
ไปบ่ทันแล้ว
แต่บ่ทันได้แล้วคัก
ดูฉี่ให้
ใช่ฮะกุ้งลูก
แล้วแต่หายดำ
แล้วแต่ให้ดำให้บ่ทันดำ
หายได้บ่ได้ดำแล้วบ่แล้ว
แล้วอ๋อโดยโดยโดยกินหมูทะลูกกินหมูกระทะ อ๋อมีเอยเนยมีเอยลีด
เหลือแต่แม่มันบ่ เหลือแต่ลูกมันติ
มี มีน้องลันซ่าลูก
เหลือสามแม่ เจลีนี่ครับบูมามือดำหน้าจะได้ก็ไปตามแล้ว ไปรีอยู่แจ้ได้ก็ตามคือเก่าแล้ว
อาแม่ใหญ่บ่
มามาทำสิลูกมาขอนะ
มาอยู่ดอก
จะร้องจะร้องน้ำกันเหรอ
น้องนาซ่าน้ำละบ่ <laughs> กับน้องเนยบ่
มาพอเราจะไปอยู่แจ้น่ะ
ได้อยู่เจใด
เจ๊เฮา
มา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 อยู่แจ้นี่ค่ะ มามาอยู่แจ้นี่กับลูก เป็นพวกเก็บเขาแจ้นั่น
อืม อืมอืม
เข้าในนั้น
เออถือไว้
เอออย่าได้กุ้งน้ำข่อยอีกเลยมาขอซาลูกเอา
เออเออหายาแก้หายลูกหายาแก้หาย
แม่จะแก้ให้ใช่
น้องเนยดีใจบ่
ดีใจ
ตอนมาแต่ตลาดนะ
เย้
เย้ได้กินหมูกระทะแล้วว่าสันห้องบักดังๆเห็นน้ำจิ้มมันพอเข็มตัวกับบ่เสื้อบ่เสื้อบ่ซั่น
เอาเห็นน้ำจิ้มบ่เขาล่ะ
แม่นนะซื้อมาพัดซื้อ ซื้อมาย่ำแล้ววะ แซ่บๆน้ำกันเด้
เยอะๆแม่ยังกิน
อ
แม่ปอกกับลูก
น้ำอารมณ์อย่าหนาวแล้วบ่
กินเอาแล้ว
ว่าทั้งตู้รถบอท่านอามาเลย
น้ำอารมณ์ก็มี
ตัดหินไว้นะท่านอามาหาพระเจ้าจำ
อันใช้ของผู้เจ้า
อันนี้ให้ขั้นกระเดยเอานี่เอานี่
แล้วของเจ้า
กินที่ใช้ป่ะนี่ เอานี่
น้ำอารมณ์ผู้จอกไฟจอกมัน
เต็มเทียงจับโอ้
อืมจะได้เห็นบ่
สบายดีเด้
พอเจ้าตุ้ม
อ ขอบคุณแม่หลายเด้อที่เลี้ยงหมูกระทะเนาะดีมีแห้งร่ำรวยกว่าเก่าเด้อแม่เด้อสาธุ
ถึงอีแหละ เพื่อน
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อเงินได้กองทองไหลมาเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณครับ น่ามาหามาให้พ่อนแม่นะแม่ลูก
เอาไหมนี่
ก็ก็เป็นเป็นเด้อ
เอาไหมน่ะได้เลย
เงินร้อยล้านพันล้านเด
ว้าย
ถือข้าวเลย
้อจะดีมีแห้ง
เนาะ
ถือข้าวเลยพ่อ
ร่ำรวยร่ำรวย
ตัวนี้บอมแตกดีๆนะ
เอามึกลงเลยกว่า
มา
เอาบ่แม่
ถือแค่นี้แหละนี่
เอามึกหรือเอาเสร็จ มึกกินได้แล้ว เอายังมัน เห็นแล้วบ่
อืมเป็นก็กิน เออตักจะเด้อมึกเด้อให้อยู่ไก่
ตักลงอีกมึกเป็นพงหยอพงยังน่ะ
อย่าพาอย่าพาให้เขาเอาก่อน
ตักสาตักขึ้นให้มันเบิดก่อน
มาแม่เด็กน้อย
ตักคือตัก
เอาบ่เฮ็ด
อืมเห็นนี่มาให้เปลือร้านเนี่ยได้นี่
เอาห้ามก็ยาก
อืมเด้แม่ยุบหายเลยแม่ยุบหายเลยเห็น มันบริเพชรเด้
หนูจะได้จะพักเลย
ให้เอามูลงมาตกอีกบ่
ห่วย เอากินนี่
โอ้บ่คักเลยเอาบ่วงเจ้านี่แหละ
มันอันนั้นเนาะ บาดนี้ป้าหันกุ้งบาดนี้กินเสร็จแล้วบาดนี้
บ่เลย
เอาลงเลยบ่ ลงมากินเลย
เบิดครับเพื่อน
เข้าไปลูกนั่งยับมาพี่นะมาพี่พี่ยับมาพี่พี่มากินเสร็จนอกพี่มาพี่พี่มากินพี่ เออกินกินเห็นได้เลย
เด้หมูก็มี
ยังก็
กินหมูเนื้อนี่
นี่จ้ามากินน้ำหนองเนย
อย่างเลย
ว่ามันฮอดลูกมันฮอด
นะจ้าขี่ยุ่นมาเด้อ
เงินมาได้
พี่ลูกพี่เขามาหาพี่
ลงใส่ลงอยู่หน้าหายใหญ่พอดาวลูก
อุ้ยอุ้ยตกได้หนุกเด้
ข้าวยังมาอีกสับบ่เห็นเลย
อย่ามาใกล้ได้
ยังยังมาอีก
เอาแต่หัว
คุณยายสีนี้มาบ่
อืม
มากินกันเด้อบ่
มันชื่อคือบ่แซ่บไม่เป็นทำไมไม่สมัย
เบิ้ง คนกันแน่
ปนกันบ่เนี่ย
จากน้องเขาอ่ะ
จะเฮ็ดปนกันบ่เหี่ย
เอาหูน้องเขาปุตะ
ถามเจลี
บ่หลีเนาะปนกันบ่บ่เอาจ้ะ
ฮะตัวมันบ่แซ่บบ่ เอามา
เอียง
โอ้ยเอียงหัววุ่น
มากินให้เอียงเลย
เอียงก็วุ่นผู้เอียงบัดนี้
เป็นแซ่บกว่า
ตัวใหญ่นี่ ตัวนี้มันเผ็ดบ่ตัวน้อยอ่ะ
อืม
อ้าวบ่มักเผ็ดเลย ห้ามสิกินเห็ดบ่ แม่ว่าไว้ให้เห็ดนะตามันซะก่อน กินเนาะ แม่มันได้สิกินอยู่
เอาข้าวบ่
อืม
อืมมัมแม่
ตีพะเอา
เบิ่ง อืมอืม
เออเอ้ย
อย่าเพิ่ง
เอาเนื้อ
เอาโลดเนยตักแล้วก็เอาโลด เดี๋ยวหมูเอาหมูจะเอาเองดอกตัวใดก็ได้ ตักแล้วใส่ถั่วเจะคล้าของโลด บ่ยันลื่นดอก คนตุ้ยนะ แบบนี้ก็ตุ้ยพ่อพอแห้งล่ะ
เอาหอมหมูเลยบ่
ก็อยากตุ้ยก็กินโลดตัวนะ
แล้วท่านตู้
ได้ว่าเฮาหมูแล้วว่ะ เฮ้ยหมูแล้ว
ย่างบ่ทันสุก
อันนี้พริก
พริกกี่ได้เนี่ยพริกแล้วบ่แห้งเลย
เข้าหัวเนี่ย
ตัวนี้แซ่บนะฮะ ยังยัง
นี่ จับให้ในกล้วยด้วยกันกล้วยกล้วย อืม
ของกินของกิน
เอาไปอย่างบ่
อย่างอย่างอย่าง
ไม่เฮ้ยกินอยู่ว่าแบบเฮ็ดก็ได้ ทำหน่อยนี่ก็ได้ ว่าตักก็ได้ถึงเอ้ยมันบ่ได้กิน
เอาจิ้มลุง
กินข้าวแรกลงไปเลี้ยงงัว
โอ้ยเลี้ยงมาให้ยังงัวเดี๋ยวพอแห้งเลยอิ่มเลย ยังมือละเทื่อกับพ่อ
อืมยังมัน
พอป้าหัน
มันก็หลอกกินเองมันบัด
มันอยากเกิดอีก
เอาใหม่จะไปกินอีก
เอาไปกินเลยกับมันอิ่มเลยแก้ไว้กินเลยเอาขึ้นเอาเข้ามาไว้
มันหกรวมกัน
ฮะ
ไม่จองลืม
นี่ได้บวงนี่ได้ทำ
เรื่องเมื่อเถื่อนก็ได้
อย่างมือละเทื่อพอ
ดำน้ำแหละจังเลี้ยงแบบ
คือเก่ามันหันแหละเห็นมันกินเป็นเวลาฝึกให้มันกินเป็นเวลา
อันนี้สิบสองโมงมากับ
เวลาแรงหากินน้อยนึงบ่
อืม
อืมให้บางคนมา
นี่ให้มันกินดีนะออกที่ชวนน่ะ
นานแล้วมันยังอยู่นะมันช่วยนะไปกับบไปใช้เขาอยู่ค่ะ
แปดเก้าโมงสิบโมงกู ให้มันรีบเข้าไปกินกินข้าวเดียวมันอิ่มเอาเข้ามาไว้
ไอ้หิว เรื่องแม่หายเลย
ไปเลี้ยงเบิดมือมันก็ได้ ได้ดื้อมาได้งัวน่ะ รอเล่นอยู่แค่นั้นแหละ
มันบ่สุกเป็น
ยังแดกชนกัน
อืม
นะ
ตั้งใจกินกินสวยมันหิว
อืม
กินไฟกินมัน
เฮ้ยขีกกันเด้อตอนนั้นนะบ่เคย
เนี่ย
ครึ่งลูกครึ่งนี่นี่แม่หายแล้วนี่ฮั่นเองเดียวนี่ กินอยู่นี่ลูก
จุ่มลงมาได้ปะ
อีหยังนี่ก็ตั้งจะนอนกับขี่ที่ส่งเฮา
เดี๋ยวคนกินได้ก็กินได้เองเด้อ
ไปขี่ส่งกับพอดีเลยออกเลขเบี้ย
อย่างนี้นะยามกลางคืนมาหายไปตลอด
เรื่องมาแล้ว
เออบ่
ไปรี่อยู่นั่นนะ
นี่แหละหมูดี
เออเอาเห็นเอาอย่างเผากับเผา
มันไปหาบอนนอนเองมันบ่
อืมอืม
ประมาณปลาฮารีลูก
ง้ออยู่นี่แหละอย่ามาไกล
เปิดค้างมันแล้ว
เรื่องว่า
ปล่อยมันเป็นอิสระ
มันหนักบ่ได้ไปทางอื่นเลยเนาะ ลงตารางลงตารางเองมัน
ไม่ไป
แต่ถ้ามันอยากหนี้มันหนี้เองมันเลย
นอกจาก นอกจากมันใหญ่แล้วนกตัวอื่นมาล่อมันไป
อืม
เอานี้เองมันแบบ
ไปเหมือน
ไปแต่บางตัวมันก็บ่ไป
หมูมาห่อแซ่บๆไว้เนาะ
คันหมูว่าเป็นป้ายป้ายชิวะอะไรอย่างเงี้ยหนู
แต่นกมันพังภาษา ไปมันหูเรื่องแล้ว
บ่ไปนำกันแล้วเหรอ
คือคนนะ คนเขาบอกภาษาคน
หนูก็ว่าไปสนุก
อืม โอ้เขาบอกภาษา
มันก็มาหลอกกันแล้วไปไปไป
ถ้าไปกินหมูหันอยู่นี่บ่
แล้วแต่ละใหญ่เนาะ
อยู่หุ่นร้ายอยู่หุ่นร้าย
อืม
อืม
ยามันลูกยามันมันบินอยู่พอแล้ว
อยู่มากิน
ลูกเยี่ยมหำเนาะ เยี่ยมหำเนาะ
เยอะมาก
ห้ามเตะอันนี้กระจกปากหนุก <laughs> ยานแล้วสิจบเพิ่นก็ยาน
ห้ามตื่นเช้าอยู่บางทำนะ
วางเก้าโมง
เก้าโมงก็ถ้านอนสามตอนสองสามโมงแต่ที่ถึงมานอนเลยนะ เดี๋ยวว่ามองสิหากินอะไรแล้วมองก็ได้ นอนบ่ได้มองก็ได้ คนอื่นสิได้กินมาวะ
เห็น เห็นในตาเธอเลย
เราก็ต้องได้กินบ่
กินเด่นลูกนี่เด้อ กินกุ้งพุ่นมาก็ได้ เด้อ
อืมนี่ดี หลังบ่
อืม อืมเอามาน้ำเลย
เนี่ย
อืมรสติดเลย
อืม อย่างนี้ก็อยากกินกัน
สภาพบนทาง เหมือนตัว
ผ่านไป
ห้าผู้เจ้า
ไปเล่นหมากเด้งดึงอยู่แถวบนทางโอ้กวนกันกับพวกเดียว
ใครเล่น
สองคนนี่แหละ
อ๋ออัน หนทางนะ
โซโซ
คลื่น คลื่นมันกลัวคลื่นทะเล ข้านไปแล้วได้แต่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เกิดมาหอดบ่
ขามาทางโน้นเขียนเขาเดียวหนึ่งห้องเลย
เอียงขึ้นบ่าไปยัง เอียง
อืม
ขึ้นบ่าไปยังอ้าวขึ้นเองวันบ่
ตั้งงาม
เอาเสร็จลง
เอามามึกลง เอาตั้งออกก่อน
ขึ้นบ่าไม่งับเลยมันยกนะ
อือฮะเสียหัว
เอาเสร็จลงหลิเอาเบิดเลยวะ
โอ้โอ้โอ้ลงหมอกระทะคุณใช้เอียเลย
เบิดไปเลือกกุ้งตัวเดียวฮะ
โอ้โอ้โอ้นะจ๊ะ
อืม
อากี้กระบินน้องๆมาสิ
เอายังลงกุ้งบ่มึกบ่ เอาแม่เส้นวุ้นเส้นเอาแม่ตักเอาก่อน
นี่ฮะนี่กินกุ้งเด้อ
เอาแม่รสชาติพระเจ้า
นี่นี่มาไม่เสียฮะ
เอาปูลงให้น้องนะ
หย่อเขาไปให้ปะ
ตัวอย่าง
กุ้งขนมตัวหนึ่ง
หย่อตักมาทีละ
นี่ตัก อันนี้กินน้ำ
เดี๋ยวเราอยู่เจ
ลูกไผ่
เจบัก
ตักเอาตักเอา
เจวัดเมื่อเจวัด
เอาตักเอาไหมวุ้นเส้นไปสิเอาเอาชาบ่เอาบ่ ชาบ่
เอากูมาหา
ลงอร่อย
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เขาอยาก กระเด็นใส่กระแห้งค่ะนะ
เด้อ ลงไปได้บัด
อืมอืม
เตือนมันก็ได้
กินให้หมดกินให้อิ่ม
งั้นลูก งั้น ยังจะได้ยังมีกี่เบี้ยไม่อาหารเลยนี่
ถ้าใส่มือได้บ่
แล้วกินมึงดิ
ไฟดับบ่เลยเลย
ยังอยู่
ยังแดงอยู่
ไฟดับ
ไปถึงดับบ่
คือแบบเนี่ย
มาเห็นดับฉันนะยังโลอยู่ใช่บ่พ่อบ่ อยู่ลูกอยู่อย่าเปิ่มไป
อืม
หืม อืม ไปหาแม่กันแล้วโอ้ย
เออมาโลดมาโลดมาโลด
อืมของมันนี่
ไป
ไปใช้ตรงเดี๋ยวไปนะ
ไฟดับบ่
ยัง เดี๋ยวดับแล้วมาให้อยากได้ได้จิกลงเลยค่ะ
มันอ่อนบ่จ้ะ
จิกลงเอาบ่วงจิกลง
ไฟคือบจะกดไปแล้ว
เอาน้ำจิ้มเบิดเลยก็ได้
นิดมา
โอ้ยเริ่มอยู่
ตรงนี้แหละก็ละเร่งพายไล่กันใช้หอน
อาศัยในเฮ็ดนะมันเหี่ยว
อืมใช่นะ
เออกินกุ้งไม้ไม้ครับ
อืมท่านกินกุ้งโตครับ
อืม
น้ำหน่อยได้กินท้องโตบ่
อืมพอกิน
มียังข้ามาเกี่ยวนี่นี่นี่ของเจ้านี่
ห้าเป็นห้ากันเลยกินกุ้งตัวหนึ่งค่ะก็ให้ระเบิดตัวสั่ง
เอาไหนยัง
เงยยัง
เอาเรากินอยากกิน
โลละแสนหกบ่เบิ้ง
กำลังปอกเปลือกแบบ
นี่แม่ให้นี่
เอากุ้งลงอีกลิ
ถ้ากินกับเรื่องตกหรอก
เอากุ้งลงอีกบ่
เพิ่มไปเด้อ
อะไรซุป
เพิ่มไปหาแม่เด้อ นั่งลงนั่งกินไง อืม
ให้ก็ผิดเจ๊
แค่ขยะเอาหนึ่งจ้ะ
อืม
ไปที่จาน
พบกันใหม่เด้อปลาลุงขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาส้มสบายด
สวัสดีพี่น้อง
อื
ี
ม เออ